mua đất chi lo mua tết lo à mua gì chi mua mù... mua yung lệ lo ờ mua yung lệ ừ. ờ ờ cái lông bê hồ ly cha lông bê hồ gì na à sáng chi sáng đi cái này tu vô hồ ly tu vô hồ chai à trồng เอยอตัวลูกวันแม่นก็เตียยอตัวลูวันแม,ม่จังมนเนี่ยพอรอ,อ,อม้ว,มนอวนเนี่ยไตสาหิจาโรอเรื่งเนียวเอทีกูสาหิตเดียเรื่องเนี่ยย่ตัวมเป็ปเรื่องละตุ๊กตุมนนจี่าเรื่องเนี้ยจ่อยเตีย早上อ在呀，三弟ค么我哥忙一口钟两นา

จากนอ้เจเนี่ยังเล่ามุขต่อตื้อูแลมาต่เสียงห้ยังมั้ยเอลี่น่าทำงานอก็คยยองอ่หลังเนน่ยเทียรเอก็ยศลิจาให้จ้าดูก็จะมีอยู่อ่เออยูยัมีสาเดียจากนอเนี่ยลราอู้รู้เลยยองลีเลยเน้่หนูปีรล้ลูป้าหัวเดียจากนอจจยองลีลู่น้องแก่นยองตื้อยู่กัวต่อเลย Các à, có thể yêu thương chỉ một trong yêu to từ nhỏ xưa yêu xa có yêu thương từ nhớ chơi ít tu phải nói tu chỉ sao chạy tu na yêu thương phong có mò ờ cho ờ